จริงหรือไม่ ครูหมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเตรียมปล่อยซิงเกิล ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซอง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องเล่าจะบอกว่าเกี่ยวกับอีหลาน้อยเฮาบ่ก็ต้องบอกว่าเกี่ยวข้องกับน้องอุ๋งอิ๋งเพราะ เป็นผู้ติดตามของอีหลาน้อยเฮานั่นคือทางครูหมอนอิงนะครับผมเนาะซึ่งมีข่าวสารออกมาบ่าวอีสานก็เลยนำมาทำเป็นคลิปให้พี่น้องได้รับชมกัน จริงหรือไม่ครูหมอนอิงหรือพี่หมอนอิงของอีหลาน้อยเฮาเตรียมปล่อยซิงเกิล ซึ่งมีภาพปรากฏนะครับผมเนาะบนโลกโซเชียล ผ่านเพจกันแล้วกันของทางครูหมอนอิง อ่าซึ่งครูหมอนอิงได้ลงรูปนะครับผมเนาะพร้อมข้อความที่ว่า นานๆร้องเพลงทีปวดหัวกันหมดเลยว่าสันเดซึ่ง เป็นรูปที่ ครูหมอนอิงนะครับผมเนาะกำลังอยู่ในห้องอัด พร้อมมีอาจารย์ที่กำลังคุมร้องอยู่ หลายคนก็เลย ตั้งข้อสังเกตว่าหรือครูหมอนอิงจะปล่อยซิงเกิล หรือไม่ หรืออาจจะเป็นการ cover เพลงใดเพลงหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ก็น่าตั้งข้อสังเกตด้วยกันนะครับผม ซึ่งบ่าวอีสานเอาตรงๆเรายังไม่ได้ทักไปสอบถามทาง ครูหมอนอิงนะครับผมเนาะทางพี่หมอนอิงบ่าวอีสานอยาก เล่าข่าวเล่าคลิปแบบ อ่า สดๆกันแล้วกันอ่าแบบเฮาเอ๊ะอะไรยังไงแบบนี้แม่แม่พี่น้องแบบ มีข้อสงสัยว่าจะปล่อยจริงหรือเปล่าแบบนี้มันจะได้อรรถรสมากกว่าเรากลับมาถามความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยเฮาเนี่ยว่า คุณคิดว่าอย่างไรอ่าในเรื่องนี้ครูหมอนอิงจะปล่อยซิงเกิลใหม่จริงไหม ถ้าปล่อยออกมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยเฮา จะให้การตอบรับยังไงบ้างจะมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างอันนี้บ่าวสันอยากรู้ณตรงนี้มากกว่า ซึ่งก็พยายามหาข้อมูลอยู่พี่น้องโดยไม่ได้ทักไปสอบถามนะครับผมเนาะซึ่ง ก็เข้าไปเพจเนาะครับผมเนาะบ่เป็นเพจที่ล่ะเป็นเฟซของทางอาจารย์ที่เพิ่นคุมร้องเนาะครับผมเนาะเนี่ยที่เพิ่นกำลังนั่งคุม อ่า ครูหมอนอิง ในห้องอัดร้องอยู่ ซึ่งทางอาจารย์นี้โพสต์ผ่าน Facebook ทนธนทรเนาะครับผมเนาะอ่าคน อินลัมสตูดิโอ อ่าซึ่งสตูดิโอที่ ครูหมอนอิงไปเข้าห้องอัดไปอัดเสียงน่าจะชื่อว่าคนอินลัมสตูดิโอเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ว่า อาจารย์เพียวพาน้องหมอนอิงมาร้องเพลงให้ฟังว่าสันเด้พี่น้องพร้อมรูปครูหมอนอิง กำลังอยู่ในห้องอัด ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงพี่น้องที่ทางครูหมอนอิง จะมีซิงเกิลของตัวเองหรือเปล่า เพราะถ้าพูดถึงความสามารถของครูหมอนอิงก่อนหน้านี้ หลายคนที่ได้ติดตามก็น่าจะฮู้ดีนะครับผมเนาะครูหมอนอิงเคย อ่า cover อ่า cover เพลง เคย cover ออกมาหลายเพลงนะครับผมเนาะก่อนหน้าที่จะมาเป็นผู้ติดตามของอีหล่าน้อยเฮา อ่า แล้วก็ ทางอาจารย์เพี้ยวหรือ ทางตำรวจเพี้ยวแฟนของครูหมอนอิงเพิ่น ก็ถือว่าเป็นผู้คร่ำหวอด ในวงการทำ เอ็ม วี ทำเพลง โปรดักชั่นของเพลง และก็มีเครือข่าย ในการทำเพลงห้องอัดมากมาย ในวงการนี้ มันก็เลยมีความเป็นไปเป็นไปได้สูงในพี่น้องว่า จะเป็น ซิงเกิล ของครูหมอนอิงจริงๆ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากบ่าวอีสานให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นไปได้สูงมาก หรือครูหมอนอิงได้เบิ่งคลิปนี้เนาะสามารถเข้ามาตอบได้ อ่าถ้าเห็นคลิปนี้ก็สามารถเข้ามาตอบได้ว่า มีแผนที่จะปล่อยซิงเกิลจริงไหม หรือเป็นเพลง cover หรือ ไปเยี่ยมสตูดิโอเฉยๆ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้คือกัน คลายข้อสงสัยให้แฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหลาน้อยเฮาแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อย หรือแฟนคลับ เอฟ ซี ของทางครูหมอนอิงเองที่ กำลังให้ความสนใจณขณะนี้และกำลังติดตามข่าวสารอยู่ขณะนี้ว่า จริงหรือเปล่า ซึ่งเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นก็บอกว่าดัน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 ว่าซั่นเด้ อ่า หนึ่งวันทะลุล้านไปเลยสำหรับเพลงของครูหมอนอิงว่าซั่นเด้รอฟังเนาะครับผมเนาะ บางคนก็บอกว่ารอ รอร้องคาราโอเกะแล้วว่าซั่นเด้ อ่ารอพี่หมองอิงจัดจัดจัดรอฟังกำลังใจจ้าว่าซั่นเด้รอฟัง พี่หมอนอิงจะออกเพลงบอกครับว่าซั่นเด้นี่คือคำถามเนาะครับผมเนาะของหลายๆคน บ่าวอีสานก็มีคำถามเหมือนกัน จริงหรือเปล่าเนาะครับผมเนาะสามารถเข้ามาตอบได้เด้อหมอนอิงหรือครูหมอนอิงนั่นเอง เพราะเราไม่ได้ทักไปสอบถามเนาะครับผมเนาะว่า ครูหมอนจะออกเพลงจริงๆไหม เราใช้การ เดา <laughs> คาดคะเนเบิ่งนะครับผมเนาะว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์สูง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าบ่าวอีสานกับ อ่า งานเนาะครับผมเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นอยู่ไกลจากที่บ่าวอีสานอยู่ก็บ่ค่อยได้มีโอกาสไปก็เลยอาจจะไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกันในในในเรื่องนี้แต่ผมเชื่อว่า เอฟ ซี หลาน้อยพ่อๆแม่ เอฟ ซี ของอีหลาน้อยเนาะครับผมเนาะที่เพิ่นไปงานในช่วงนี้พี่น้องที่เพิ่นสามารถเดินทางได้ น่าจะมีการพูดคุยนะครับผมเนาะเกี่ยวกับเรื่องนี้กับทางครูหมอนอิง และหลายคนนะครับผมเนาะก็เข้ามาคอมเมนต์แหมพี่น้อง บ่าวอีสานเห็นหลายคนเลยที่ช่วงช่วงนี้นะครับผมเนาะเพิ่นสามารถเดินทางไปได้เข้ามาคอมเมนต์รอฟังครับแบบนี้แหมรอร้องคาราโอเกะอ่าแล้วก็รอครับรอครับรอฟังเพลงครูหมอนอิงกำลังใจครับแบบนี้แหมมันก็เลยเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นซิงเกิลใหม่ของครูหมอนอิง อย่างแน่นอน ฟันธงนะครับผม พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้นะครับผมเนาะมีความคิดเห็นว่าจังใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ครูหมอนอิงจะออกเพลงจริงไหมจะออกซิงเกิลจริงไหมหรืออาจจะเป็นเพลง cover หรือเปล่า ถ้าถามว่าเป็นเพลง cover หรือเปล่าบ่าวอีสานมองว่าน่าจะไม่ใช่เพลง cover ถ้าครูหมอนอิงเข้าห้องอัดแบบนี้น่าจะเป็นเพลงซิงเกิลใหม่เลยด้วยซ้ำเพราะคือคือยังบ่าวอีสานเว้าไปทางตำรวจเพียวเองทางแฟนของครูหมอนอิงเองเพิ่นคร่ำหวอดในวงการนี้เพิ่นสามารถหาเพลงมาให้ทางครูหมอนอิงได้อย่างแน่นอนหาดนตรีหาห้องอัดให้ทางครูหมอนอิงได้อย่างแน่นอนเพราะเครือข่ายเพิ่นมีหมดมันก็เลยเป็นไปได้สูงในข้อนี้หรือเนาะครับผมเนาะอ่าถ้าครูหมอนอิงออกเพลงมาจริงๆพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยเฮาพร้อมที่จะดันช่วยกันไหมสำหรับตัวบ่าวอีสานบ่ต้องถามพี่น้องดันซอยแน่นอนดันซอยเต็มที่แน่นอนถ้าครูหมอนอิงปล่อยเพลงออกมาจริงๆซิงเกิลออกมาอีหลีดันซอยเต็มที่สนับสนุนเต็มที่เนาะครับผมสำหรับทางช่องบ่าวอีสานเองพี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอเนาะครับผมเนาะการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเราเราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อนฝากคลิปนี้ไปถึงครูหมอนอิงถ้าเห็นคลิปนี้หรือถ้าคลิปนี้ผ่านหูผ่านตาสามารถเข้ามาตอบได้เด้อสามารถเข้ามาตอบได้เด้ออ่าเข้ามาตอบอ้ายแหน่ว่าจะออกเพลงอีหลีบ่อ่าเพราะหลายคนถามกันเข้ามาอ่าแล้วก็ทางอ้ายก็บ่ได้ทักไปถามว่าจะออกเพลงอีหลีบ่อ่าสามารถเข้ามาตอบได้เนาะ <laughs> ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานแหน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ